คล้ายกับลูกช้างต่อตัวลงมาครับ
อืมนี่อืม
เอาไปตรงนี้ดีกว่าไหม
ไปลงชวนลงค่อยๆลง
มันคือก้อนหินเหมือนหมาเหมือนหมู หนึ่งตัวมาสร้าง โอ้ มันน่ารักเถอะ
ถ้ำเนี่ยถ้ำมันมีร่องรอยเยอะอ่ะ
เหมือนที่หนูดูเกมของหนูเกมชาว
แต่ตัวยาว
ตรงนี้ก็มีทางลงอีกเหรอเนี่ย
ทำมาเห็น มันเป็นยุงอ่ะ
อืมไปก้มก้มก้มไป
ตรงนี้เป็น เหมือนเขาบอกว่าเป็น
ป้า
เป็นที่อยู่ของเชลยสมัยก่อนนะคะ
นี่มันคือที่อยู่ของตัวอะไร
ต้องมีคนนำค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหลง
มันอยู่สูง
อืมถ้ำนี่ใหญ่มากเลย
มีไกด์
ถ้าไม่ใหญ่สุด
ไกด์นำ
ใหญ่มากเลยระวังนะเชบัว
ครับรากไทรย้อยนี้อายุประมาณหนึ่งร้อยปีแล้วครับ ถ้าฤดูฝนปลายรากจะงอกมาเป็นสีขาวครับ ถ้าหน้าร้อนก็จะแห้งเป็นสีน้ำตาลครับ เป็นการเจริญเติบโตของรากไทรครับ
อ๋อถ้าเกิดหน้าหน้าก็เป็นสีขาว
หน้าฝนหน้าหนาวเขาจะแตกรากออกมาครับเป็นสีขาว
ครับโอเค
นี่ตัวอะไรอ่ะ
คือราก ข้างบนดูข้างบนข้างบนเป็นช่อง
มันก็เป็นช่องเหมือนกัน
เขามีต้นไม้ด้วย
มันจะมาด้วยปะ
แล้วเวลาฝนตกมามันน้ำท่วมไหม
น้ำก็ต้องเข้าแหละ
อ่าไม่ท่วมครับ แต่ว่าต้องระวังลื่นครับ
อืมระวังลื่น
อ๋อ
แต่ก็ทำทางดีซึ่งสมัยก่อนไม่มีทางคงเดินยากกว่านี้
ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มันเป็นถ้ำ
หนูเดินเก่งไงป๊าป๊าเดินไม่เก่ง
อืม
หนูเดินเก่งอย่าดี
โอ้
ชุบ เวลาเดินเบาๆช้าๆช้าๆนะ
อืม
จ้ะ ส้นใส่โบราณ
คุณชูโบเก่งอ่ะ
จนหนู
ลงบันไดได้ บันไดชันมาก
ต้องเถิบอย่างดี
ไม่ใส่รองเท้าผ้าใบ
อืม
จ้ะ มาแล้ว
ห้องนี้เป็นห้องที่ห้าห้องยาครับ
ห้องที่ห้าครับ
สมัยก่อนทหารญี่ปุ่นเคยใช้ถ้ำนี้เป็นพื้นที่กักเก็บยาแล้วก็อาวุธปืนครับส่วน
อืม
ย้ายไปอยู่ในเมืองครับ
ครับ
ส่วนยาที่ซ่อนส่วนมากก็จะเป็นยารักษาโรคแต่ก็ระเหยไปแล้วครับ
ทำยา
เมื่อก่อนถ้ำนี้จะกว้างกว่านี้แต่ว่าหินมันทรุดตัวลงครับ
อืม
อืม
ปกติห้องนี้จะกว้างแต่ว่า
ปูกว้างภูเขา
หินเขาทรุดตัวลงมา
มันกินน้ำมันเรือป๊าป๊า
ครับ
กว้างเหมือนน้ำมันนอนของหนูที่หนูเล่นดูมามาเลยอะ
อืม
ระวังลื่นนะ เดินจะ โอ้ตรงนี้ทางเล็ก
ทางเล็ก ทางเล็ก
เด็ก ไปได้
ป๊าป๊ามาได้
ชุด ตรงนี้เป็นภูเขาให้เดิน
ป๊าป๊าลง
ลงใช่ไหม หลังยืนดีๆนะจ๊ะ
ครับเงยหน้าระวังศีรษะด้านบนนะครับระวังหัวนะครับ
ครับ ตรงนี้มีน้ำหน่อยหนึ่ง
หนูเดิน
อ่ะรอตรงนี้ก่อนรอตรงนี้ก่อนชมรอแบบนี้ตรงนี้ก่อน ลองหัวนะก้มระวังหัว อย่าเพิ่งก้มอย่าเพิ่งเงยอย่าเพิ่งเงยเออ โอเคไป
ตรงนี้มันไม่น่า
นี่เป็นถ้ำถ้ำคือภายในจะเป็นโพรงอะ มีอีก โหลึกนะเนี่ย
สูงมากเลยอะ
ไหนเนี่ย หนูต้องการไปห้อง
อืม โตมาก
มันมีน้ำแข็งเหมือนน้องหมูเลย
ต้องไอโฟนก็สแกน อืม
ตรงนี้น่ากลัว
อืม
โอ้
ทางได้ไหม
ป๊าป๊า
ชัวร์ไปได้ไหม
มีได้แล้ว
ก็จะมีกลิ่นแบบอับๆนิดนึงของถ้ำ
นี่ก็คือทางของเด็ก
หยุดลงแล้วหยุดหยุดรอพักก่อนรอพักก่อนรอรอไปไปเริ่มไปก่อน โอเคเดี๋ยวมาฉันปุ๊บ โอเค
ถ้ำในอ่างนี้เมื่อก่อนเคยมีรูปปั้นหินปูนที่คล้ายกับจระเข้ครับที่หน้าอ่างนั้นครับแต่ว่าถูกลักลอบขโมยไปแล้วโดยไม่ทราบสาเหตุครับทางนั้นก็ไปได้นะครับเป็นทางอ้อมครับ
ทำจระเข้อ๋อ อืม โดนขโมยไป ทางอ้อม
อ๋อ อ้อมไกลกว่าไหม
ทางเดินไปได้
อ่าจะเจอกันพอดี
ทีนี้มันต้องข้ามบัว
อ๋อโอเค
ไหนจระเข้อะ
อ่ะต่อไปก็เดินไปนู้นครับพี่ไปอย่างนี้จระเข้ไม่มีแล้วเขาบอกมีคนขโมยไปแล้วไป บ้านหนู
หมาอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวหมาตามมาเดี๋ยวมาเจอตรงนี้มาเจอตรงนี้ถ้ำกว้างเดี๋ยวตรงนี้กว้าง
ว่า
โอ้ย
ครับพระองค์นี้อายุประมาณสองร้อยปีแล้วครับเนื่องจากเมื่อก่อนวัดถ้ำเขาปูนที่นี่สมัยก่อนยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ครับมีพระธุดงค์มาวิปัสสนาในถ้ำนี้ครับแล้วก็นิมิตเห็นครับเลยชาวบ้านสร้างเพื่อกราบสักการะบูชาครับ
ของ อืม
ขึ้นไปดู
ทางออกแล้ว นี่ถ้ำแก้วตรงนี้มีอะไรไหมน้องครับ
ถ้ำแก้วข้างในจุดกลางถ้ำ
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวรอกับแม่ตรงนี้
หรือมีค้างคาวด้วย